สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะพามาดู ตอนเช้าๆเลยครับ ผึ้งเข้าออก หาเกสรดอกไม้เก็บน้ำหวานครับ ช่วงนี้ ใกล้จะถึง ฤดูเก็บ น้ำผึ้งแล้ว ครับผม ออกดีครับ ช่อดอกไม้เยอะช่วงนี้ ดอกยาง ยางพารา หรือดอกไม้ชนิดต่างๆครับ ตอนนี้กำลังเร่ง เก็บน้ำหวานกันแล้ว สะสมน้ำหวานแล้วครับ ดูเขาออกดีครับตอนเช้าๆ น้ำหวานเริ่มเยอะแล้วครับ ปีนี้น่าจะได้เยอะครับ เพราะว่า เกสรดอกไม้เยอะปีนี้ เกสรดอกไม้ดอกมะม่วงออกดี นะครับ ออกดีทุกรังเลยครับ สุดยอดเลยครับ